ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันกับผมเดชพสิทธิ์นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันกับเกม Roblox ในแมปของ ทีมของ Theme Park Experience หรือว่าเป็นแมปสวนก็คือเป็นแมปแนวสยองขวัญอีกเช่นเคย แต่ว่าแมปนี้จะเกี่ยวกับสวนสนุกโดยตรง ก็คือเป็นแมปพวกสวนสนุกนั่นแหละ ก็แน่นอนแหละทุกคนว่า คือถ้าเป็นพวกภาพยนตร์แนวสยองขวัญน่ะ ส่วนมากแล้วอ่ะ ถ้าพูดถึงสวนสนุกที่เป็นสวนสนุกร้างอ่ะ ก็เรียกว่าสวนสนุกร้างมักจะถูกพูดถึงในภาพยนตร์แนวสยองขวัญบ่อย ซึ่งเกมนี้จะเกี่ยวกับสวนสนุกด้วยเช่นกัน ส่วนจะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมได้เลยครับนะคืนที่หนึ่ง Opening Night
Tonight is the opening night of our theme park. Before we open up to the public, I need you to set up a few things. First off, I need you to turn on the park lights, so go do that.
อ๋อ เกมนี้มีไฟฉายแถมให้ด้วยเนี่ยทุกคน ก็ดีเหมือนกันนะ มีไฟฉายแถมให้อ่ะ เอาล่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำคือไปเปิดไฟสวนสนุกก่อนเลย เปิดไฟตรงไหนเนี่ย นะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันต้องเข้าไปตรงนี้ เออ มันอยู่ในห้อง storage คือมันอยู่ในห้อง storage room มาแหละ แล้วห้องนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องทำงานของเราด้วยอะแหละนะ เอาละ ได้เวลา เอาละ เปิด
Let there be light. Good job.
นี่เลย สวนสนุก เปิดแล้ว
Oh yeah, we also need prizes. Go set them up.
ต้องทำการ stock all booth ใช่ไหม ก็คือเหมือนเป็นพวก เหมือนเราต้องไป restock สินค้าตามบูธต่างๆ นั่นแหละ อ๋อ นี่เลย ต้อง restock ให้ครบทั้ง สิบสอง ที่ด้วยกัน นะ อ่าครบแล้วเอ้ย เออ เออเมื่อกี้ทุกคนเห็น
Hey you.
เห็นใช่ไหม
Get back to work.
อืม
Go stock the ticket booths.
เราต้องไปที่
Now.
ตู้ขายตั๋ว ต้องทำการ restock ต้อง restock ไอ้ตู้ขายตั๋ว อ่า นี่เลย ตั๋วนั่นแหละ ต้อง restock ตั๋ว ทีนี้ก็ต้องเปิดเครื่องเล่น อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่เลย มันต้องไปเปิดตรงห้อง Security Room นี่ไง คือมันต้องไปตรงห้อง Security Room นี่เอง
Awesome, we're gonna make millions.
เรียบร้อย
Now, go open them gates.
เอาล่ะ ได้เวลาเปิด ได้เวลาเปิดประตูแล้ว นี่ไงมีคนมารอเพียบ เหมือนมีคนมารอเพียบเลย คืนที่สอง The Encounter
I'm proud, we made millions yesterday. Tonight, before we open the park again, I need you to pick up the trash.
ทีนี้ก็ต้องทำการเก็บขยะตามพื้นต่างๆอ่ะต้องทำความสะอาดสวนสนุกด้วยสินะ การมาทำงานเป็นพนักงานในสวนสนุกเนี่ย นอกจากต้องคอยดูแลเรื่อง เรื่องของเครื่องเล่นนะ ก็ต้องมีการทำความสะอาดด้วยนะนะอืมอืมเอ
Hey.
อ
Did you turn off the power?
เปล่าเลยนะ คือไม่ได้
I don't care, just fix it.
อะไรทั้ง นั้น
Now.
อืม ได้อ้ายรู้สึกว่าไฟมันจะดับนะเนี่ย คือผมไม่ได้ไปปิดไฟหรืออะไรเลยนะ ใครมันไปปิดวะ อ้าว
You.
เฮ้อ
I will do everything in my power to destroy you, your boss, and all the people here. And lastly, I will explode the Ferris wheel. Ha! Watch.
อ๋อไฟกลับมาติดและ เออ เดี๋ยวนะ ต้องไปที่ห้อง Security Room เพื่อแจ้งบอสเกี่ยวกับ คือมันมี มันมีไอ้บอมทวีตไง เอ่อ นี่ไง ฮัลโหล บอส ฟังนะ มีการขู่วางระเบิด
What's up? There's no time to shut down the park.
อืม รู้สึกจะปิดไม่ได้ไฟ
Stop trying to leave work early. Go open the gates instead.
อืม อืม เออ ดี โง่จริง เอ้ยสุดท้ายกูก็ต้องไปเปิดประตูสินะ เอ้ย ดีไม่มีใครเชื่อเลย เหมือนเดิม ต้องไปเปิดประตู ที่สาม The Bomb
Hey, so I thought about what you said yesterday.
อ๋อ
We still shouldn't close, but we should set up security.
อ๋อ ดูเหมือนเราต้องติดตั้งระบบ Security
There's some old cameras in storage.
อ๋อ
Go set them up.
อ๋อดีเลย อ่าจริงด้วยดูเหมือนกับว่าเราจะต้องเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้ง นี่ไง อืม แล้วก็ต้องติดตั้งกล้องตามจุดต่างๆ ดีเลย เอาล่ะได้เวลาติดตั้งกล้องวงจรปิด อ่า เรียบร้อย อ่า ติด อืม ติดกล้อง ต้องติดกล้องให้ครบทั้งห้าจุด
Look at you,
เสร็จ เรียบร้อย
you're working hard.
ทีนี้ก็ต้องไปเอาสัญญาณไอตัว ไฟไอตัวไฟที่เป็นสัญญาณเตือนจากห้องเก็บของ นั่นแหละ นี่ไง แล้วก็ต้องติดตั้งสัญญาณเตือนภัยให้ครบหกจุด อ่า ดีนะที่มีกล้องกับสัญญาณเตือนภัย ต้องทำนี่เลยติดตั้งสัญญาณเตือนภัยให้ครบทั้งหกจุด เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา คนที่อยู่ในสวนสนุกจะได้อพยพได้ทันไง เพราะว่าสวนสนุกต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก นี่เลย อืม
Awesome, now just exit signs.
เรียบร้อย
We could get sued if we don't have those.
แล้วก็ป้ายทางออกด้วย ติดตั้งป้ายให้ครบสามจุด นี่เลยทีนี้ก็มาที่อุปกรณ์ความปลอดภัยของสวนสนุกกันบ้าง ใช่แล้วครับ ต้องมีป้ายทางออกให้ นี่เลย ตรงนี้แหละคือตรงที่ควรจะติดป้ายทางออกเอาไว้ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย
Thanks.
เรียบร้อย
Just check the footage, please.
ทีนี้ก็ได้เวลากลับมาเช็คกล้องดูที่ห้องทำงาน เอาละ ได้เวลาเช็คดู ได้เวลาดูกล้องวงจรปิด
Look what I got here, ha. Better start running, bud.
โอ้ยวิ่ง ต้องวิ่งไปที่ประตู คืนที่สี่ สองนาที
I needed you here. I'm glad you came. Please go call for the SWAT.
อ๋อ ดูเหมือนกับว่าเราจะต้องโทรแจ้งตำรวจนี่ เพราะว่านี่คือเหตุฉุกเฉินจริงๆ
What's your emergency? Got it. On our way.
อ๋อ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปดูกล้องอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ระเบิด
You have two minutes.
สองนาที
The SWAT will never catch me. Better start running. Move fast, bud.
โอ้ย ต้องทำการเปิดระบบ นี่ไงต้องเปิดระบบจริงด้วย ต้องรีบวิ่งไปก่อน
Time is almost up. The SWAT won't save you.
อ๋อต้องสู้แล้วทีนี้ ทีนี้เราต้อง ผมกด yes ปืนไง ใช่ ปืนเท่านั้นที่จะสามารถป้องกันมาได้ ปืนอยู่ในห้อง storage room อ่า ได้เวลา ปืน นี่เลย เอาละ นี่แหละ เออ นั่นแหละ เป็นไงล่ะ อ่า Hero Ending จริงด้วยครับทุกคน ผมได้ Hero Ending เอาล่ะครับ ก็และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับทุกคนนะ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็ เหมือนที่ผมย้ำไว้ ชอบกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก็กดซับ แค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ